ห้าโทษทีห้าสี่ห้าห้าครับห้าสี่ห้าห้าจะเป็นปีน้ำเยอะห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดน้ำจะลดลงนะครับประมาณสักปีห้าแปดห้าเก้าเนี่ยจะเป็นปีน้ำแล้งนะครับขอให้ระมัดระวัง ปีนี้เขาเรียกมังกรที่มาพร้อมคลังของน้ำเลยนะครับ ฮวงจุ้ยน้ำของประเทศไทยนะครับ น้ำเนี่ยมีความสำคัญกว่าที่เราคิดน้ำเป็นตัวกำหนดโชคชะตาของประเทศด้วย ประเทศไทยเนี่ยมีแม่น้ำสี่สายที่มารวมกันเป็นเจ้าพระยาคือปิงวังยมและน่านถูกไหมครับมารวมกันเป็นเจ้าพระยา เราจึงได้มีเมืองหลวงสี่เมืองมีราชวงศ์สี่ราชวงศ์ที่ปกครองประเทศนั่นเองนะครับ ปิงกับวังเนี่ยคุณสังเกตดูเข้ามาด้วยกันนะครับ ปิงวังมาด้วยกันยมกับน่านมาด้วยกัน เจอกันแล้วมาเจอกันเจ้าพระยาตรงกลาง นะครับ นะเราถึงได้มีตั้งแต่อยุธยากับกรุงศรีอยุธ นะสุโขทัยกับอยุธยาเนี่ยเหมือนกับเป็นพี่น้องกันราชวงศ์ดองกันนะครับเหมือนปิงกับวังนะ ส่วนยมกับน่านเนี่ยก็เหมือนกับธนบุรีกับรัตนโกสินทร์ กระแสเนี่ยไปรวมกันที่ปากน้ำโพนะตรงปากน้ำโพมีแอ่งน้ำขนาดใหญ่ถูกไหมครับเรียกว่าบึงบรเพชรเป็นแหล่งสะสมพลังงาน นะครับถ้าใครที่ มีอำนาจหรือสัมพันธ์กับเรื่องการดูแลระบบน้ำ ของบึงบรเพชรแนะนำว่าให้ไปลอกให้บึงกว้างๆใหญ่ๆยิ่งบึงใหญ่เท่าไหร่น้ำไม่ตื้นเขินนะครับเศรษฐกิจของกรุงเทพของประเทศไทยก็จะเจริญรุ่งเรืองนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยบึงมันโดนบุกรุกแล้วก็ตื้นเขินไปเรื่อยๆจึงทำให้เศรษฐกิจเราส่วนหนึ่งค่อยๆด้อยลงนะครับ คนจีนจึงได้นิยมนะครับไปตั้งถิ่นฐานที่ปากน้ำโพกันเป็นจำนวนมากเพราะเชื่อว่าเป็นจุดที่สายน้ำรวมตัวพลังงานรวมศูนย์นะครับ นะคุณอยู่ในวงการน้ำถ้าไม่มีโอกาสจะไปอยู่แถวปากน้ำโพอย่างน้อยอยู่แถวๆนี้หาเส้นทางไหนที่น้ำอย่างน้อย สองถึงสาม สายมารวมกันจุดนั้นเอาไปตั้งบ้านเรือนออฟฟิศสำนักงานก็จะเจริญรุ่งเรืองกลายเป็นเศรษฐีระดับประเทศระดับโลกได้ง่ายนะครับเพียงแต่ถ้าจะให้ดีต้องให้สินแสไปวางองศาว่าต้องให้รุ่งเรืองในยุคไหนนะครับ สังเกตดูเศรษฐีระดับประเทศนะครับ นะหลายๆคนมาจากนครสวรรค์ปากน้ำโพเคยทราบไหมครับ นะเศรษฐีระดับประเทศเนี่ยไปศึกษาเลยต้นตระกูลเนี่ยมาจากปากน้ำโพเป็นจำนวนมากอย่างเช่นเจ้าของพารากอนเอ็มโพเรียม นะที่เราไปช้อปปิ้งกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับหรือว่าขายเครื่องดื่มชูกำลังอะไรทั้งหลายนะครับ เวลามาถึงเจ้าพระยารวมกันแล้วนะครับนะมันไหลลงมากระแสหลักๆเนี่ยไหลรวมมาจาก ภูเขาลงมาที่น้ำนะครับ พลังงานบางส่วนเนี่ยไหลตามการเคลื่อนตัวของลาวาใต้โลกนะครับ ทิศทางของภูเขาเคลื่อนไปทางไหนแปลว่าจุดนั้นก็เป็นจุดที่พลังงานไหลไปเช่นเดียวกันนะครับถ้าเราดูกระแสของทั้งโลกเนี่ยนะครับ กระแสเนี่ยไหลจาก ฮิมาลัยจากทิเบตเนี่ยลงมารวมศูนย์อันดับหนึ่งคือไปอยู่ที่สิงคโปร์ สิงคโปร์เนี่ยเขาเรียกว่าหัวมังกรนะครับ เป็นจุดรวมของพลังงานทั้งหมด ตอนนี้เรากลับมาถึงกรุงเทพกรุงเทพเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาไหลลงมานะครับแล้วตวัดหนึ่งทีนะแถวสีลมสาทรพระรามสามแถวนี้นะครับ เขาเรียกเป็นช่วงท้องมังกรจึงทำให้เจริญรุ่งเรืองที่สุดในประเทศไทยนั่นเองนะฮวงจุ้ยประเทศไทยก็คือ จุดดีที่สุดอยู่ตรงนี้นะครับ มาเพราะมี แม่น้ำไหลย้อนกลับมาล็อกกระแสทำให้พลังไม่รั่วนะครับสีดำๆตรงนี้ ก็คือตรงบางกระเจ้านั่นเองนะครับเป็นพื้นที่สีเขียวของกรุงเทพนะครับบางกระเจ้า แต่น่าเสียดายน่าเสียดายนะครับ ชัยภูมิของเราเนี่ยตอนที่กระแสมันไหลลงมาเนี่ยมันเปิดปากกว้างเกินไปนะเปิดปากกว้างเกินไปจึงทำให้กระแสเนี่ยมันไหลออกเป็นสองทิศสองทาง นะฮะจึงทำให้คนไทยเนี่ย ขัดแย้งกันอยู่ตลอดเวลาหาข้อยุติหาข้อบรรจบกันไม่ได้นะครับสมานฉันท์กันไม่ค่อยสำเร็จ นะครับ นะจุดที่ดีดีรองลงมาครับจุดที่สองก็คือตรงนี้นะครับ จุดนี้ อยู่ที่ไหนก็คือตรงบริเวณของวัดพระแก้วหรือพระบรมมหาราชวังนั่นเองนะครับพระกสมปฐมกษัตริย์ของเรารัชกาลที่หนึ่งเนี่ยท่านเลือกทำเลได้ยอดเยี่ยมมากนะครับ นะอยู่ภายในของโค้งโอบเมื่อกี้เห็นไหมครับเนี่ยเป็นโค้งโอบของน้ำนะครับเป็นหยินหยางเห็นไหมครับตรงนี้ กรุงธนบุรีเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามจึงไม่เจริญรุ่งเรืองอยู่อยู่นอกท้องอยู่นอกกระแส นะ ส่วนกรุงเทพเอ่อส่วนพระบรมมหาราชวังเนี่ยอยู่ด้านใน ลองสังเกตนะครับ บู กษัตริย์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นรัชกาลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าท่านอยู่ที่ด้านในของโค้งนะครับคือท่านพำนักอยู่ในพระบรมมหาราชวังแห่งนี้ ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขึ้นต่อเนื่องต่อเนื่อง พอหลังรัชกาลที่ห้าไปสู่รัชกาลที่หกนะครับท่านเริ่มย้ายพระราชวังหรือที่พำนักส่วนตัวของท่านเนี่ยไปอยู่ที่อื่นแล้วพระบรมราชวังก็เก็บเอาไว้เป็นแค่สถานที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองหรือเป็นวัดประจำราชวงศ์นั่นเองนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยนะพลังงานก็ค่อยๆลดหรือถอยลงนะครับ จนเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองถ่ายอำนาจจากระบบกษัตริย์มาสู่ประชาธิปไตยสู่ประชาชนนะ เพราะอะไรถึงเป็นฮวงจุ้ยที่ดีเพราะว่ากระแสเนี่ยเวลาวิ่งในแนวเส้นโค้งใครเป็นวิศวกรใครเรียนสมัยก่อนเรียนเรื่อง ฟิสิกส์มานะครับเมื่อไหร่น้ำไหลเป็นเส้นโค้งมันจะนำตะกอนมาสะสมนะครับที่ด้านในของโค้งทำให้ที่ดินงอกเพิ่มทุกปี นะการที่มีตะกอนมาสะสมเนี่ยบอกให้รู้ว่าต้องมีพลังงานเป็นตัวพาเอาตะกอนมาตะกอนมาเองไม่ได้ถูกไหมครับ จุดนั้นเป็นจุดรวมพลังงานนั่นเอง นะหลักการเดียวกันเราเอาไปประยุกต์ใช้กับบ้านเราได้ เวลาเลือกซื้อบ้าน ให้เลือกบ้านที่อยู่ด้านในของโค้งโอบของถนนนะครับเปิดร้านค้าก็ต้องอยู่ตรงด้านในโค้งนะจะดีนะครับอยู่กลางโค้งนะครับอย่าไปอยู่หลังโค้งสมมติโค้งมาแบบนี้เราไปอยู่หลังโค้งนั่นไม่ดีต้องอยู่กลางโค้งหรืออยู่ก่อนโค้งช่วงเริ่มโค้งใหม่ๆกับช่วงกลางโค้งเป็นจุดที่ดี นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำอย่างเดียวถนนก็เช่นเดียวกันนะครับ นะตรงนี้คือท้องมังกรของเทพนะครับ แต่น่าเสียดายนะน่าเสียดายมาก เพราะว่าเราไปกลัวน้ำท่วมกันเกินไปนะ เราก็เลยไปเจาะท้องมังกรเราแตกซะแล้วนะครับ อะไรคือท้องแตกให้ดูนี่เห็นไหมครับ เราอยากทำให้แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย นะไหลลงทะเลเร็วเราก็เลยไปสร้างคลองตัวหนึ่งชื่อคลองลัดโพ นะครับคลองลัดโพเนี่ยตรงนี้นะครับตำแหน่งนี้นะ เพื่อให้น้ำเนี่ยลัดออกโดยตรงไม่ต้องไปอ้อมอีกสิบแปดกิโล นะครับพอไปเจาะรูตรงนี้ปั๊บนะครับน้ำก็จะรั่วออกง่ายเกินไปน้ำกระแสไหลออกตลอดเวลา ตรงนี้เจาะเสร็จ นะปีตอนสามแปด สามเก้า สี่ศูนย์นะครับแถวๆนั้นนะครับเจาะเสร็จปุ๊บเราเลยเกิดปัญหาต้มยำกุ้งวิกฤตเศรษฐกิจนั่นเอง นะประเทศไทยเป็นต้นเหตุของวิกฤตเศรษฐกิจของทั้งโลก นะครับ นะปีห้าสิบเอาเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามาติด ก็ยิ่งไปปั่นน้ำกระตุ้นอีกรอบหนึ่งนะเศรษฐกิจก็ drop ลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ นะจนป่านนี้จึงยังไม่ได้ฟื้นตัวสักทีนะครับ นะที่ถูกต้องเนี่ยนะครับถ้าใครรู้จักผู้มีอำนาจแนะนำนะครับบอกให้ เขื่อนตรงนี้ต้องปิดไว้ตลอดเวลานะครับเฉพาะเวลาฝนตกน้ำท่วมค่อยเปิดระบายออก ห้ามเปิดตลอดเวลาเหมือนปัจจุบันนะ ไม่งั้น ความมั่งคั่งของประเทศก็จะสูญหายไป <coughs> ตลอด นี่ดูฮวงจุ้ยของ เยาวราชเยาวราชเนี่ยคือถนนห้าสายมารวมตัวกันแล้ว เป็นวันเวกระแสโค้งไปโค้งมาไปรวมตัว <coughs> นะครับ ซอยแต่ละซอยนะก็ยื่นยาวไปเกือบถึงทะเลเลยเอ้ยเกือบถึงแม่น้ำ นะครับกระแสห้าสายรวมตัวจึงทำการค้าเจริญรุ่งเรืองหลายด้านนะครับ เพราะว่าแต่ละทิศแต่ละทางก็คือพลังงานแต่ละประเภทธาตุไม้ธาตุไฟใช่ไหมจำได้ไหมธาตุไม้ก็คือทิศตะวันออกธาตุไฟก็คือทิศใต้นะมาจากหลายทิศก็คือทำให้พลังหลายชนิดเข้ามาหล่อเลี้ยงสถานที่ นะครับท้องมังกรของเยาวราชก็คือตรงแถวนี้นะครับเห็นไหมตรงโค้ง ตรงที่มีการค้าทองคำเยอะที่สุดนั่นเองตำแหน่งนั้นเป็นท้องมังกรของเยาวราชนะครับอ่านี่ให้ดูชัดๆนี่คือวงเวียนโอเดียนตรงหัวของมังกร นะส่วนฮวงจุ้ยทำเนียบนะครับฮวงจุ้ยทำเนียบรัฐบาล นะไปตรวจสอบมาเป็นฮวงจุ้ยหน่วยราชการที่ห่วยที่สุดในประเทศไทย นะ ถึงทำให้การเมืองของเราไม่เจริญรุ่งเรืองไม่มั่นคงเพราะอะไรสังเกตดูนะครับ ตัวอาคารเนี่ยมีลักษณะก้นแหว่ง เมื่อกี้เราบอกแล้วด้านหน้าดูเรื่องโชคลาภโอกาสถูกไหมถ้าด้านบ้านใครโล่งๆลมเข้าได้เยอะๆบ้านนั้นเจริญรุ่งเรืองง่ายนะการค้าโอกาสธุรกิจเข้ามาเยอะ ส่วนด้านหลังนะให้ข้อมูลความรู้เพิ่มเติมก็คือเกี่ยวกับเรื่องคนส่งเสริมสนับสนุนฐานอำนาจนั่นเองนะครับลูกน้องบริวารดีไม่ดีดูข้างหลัง นะครับกลับไปดูที่ห้องทำงานของตัวเองนะครับถ้าโต๊ะด้านหลังรกๆมีของกองเต็มไปหมด ลูกน้องบริวารมีปัญหาแน่นอนนะครับ ถ้าวางตู้ไม่ดีสมมติเช่น วางตู้ เอามุมแหลมๆทิ่มหลังตัวเอง นะนั่งอยู่ระหว่างกลางของตู้แล้วตู้มีมุมแหลมทิ่มหลังตัวเองพวกนี้ลูกน้องบริวารคอยแทงหลัง ถ้าแทงมาจากข้างขวาคือลูกน้องผู้หญิงแทงหลังถ้าแทงมาจากข้างซ้ายคือลูกน้องผู้ชายแทงหลังเห็นไหมนี่ดูง่ายๆนะครับ ถ้าตู้ใหญ่ๆก็คือลูกน้องตัวอ้วนๆถ้าตู้ผอมๆก็ลูกน้องตัวเล็กๆ นะ ปีนี้ นะทิศทำเนียบเนี่ยถูกชงนะครับถูกชง ทำเนียบเนี่ยการที่เว้าแหว่งที่ก้นก็เลยทำให้ขาดฐานอำนาจ ไม่มีลูกน้องบริวารที่ซื่อสัตย์จงรักภักดีจริงๆเจอลูกน้องทรยศบ่อยสังเกตไหมเป็นรัฐบาลอยู่ดีๆก็เปลี่ยนพลิกขั้วนะหรือล้มนายกนายกที่ นั่งอยู่ที่ทำเนียบไม่เคยมีใครอยู่ครบสมัยแม้แต่คนเดียว คนที่เคยอยู่ครบสมัยล้วนแล้วแต่นั่งบัญชาการที่อื่น นะครับอย่างป๋าเปรมท่านอยู่แปดปีเนี่ย ท่านก็นั่งทำงานบ้านพิษณุโลกแปดปี คุณทักษิณ สมัยที่หนึ่งที่อยู่ครบสมัยก็ไปนั่งทำงานที่บ้านพิษณุโลก แต่ไม่รู้อีท่าไหนนะครับ สมัยที่สองย้ายกลับมานั่งที่นี่ นะครับก็อยู่ไม่ถึงสองปีก็โดนปฏิวัตินะครับ นะ ฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าหน้าเป็นน้ำหลังเป็นเขา นะครับแล้วจะดีนะครับแต่ไม่ใช่หลังเป็นเขาทุกลูกจะดีเสมอต้องเป็นภูเขาที่มันเป็นทิวไหลลงมาเหมือนกับทิวเขาที่ไหลลงมาบรรจบ นะครับ ตำแหน่งมังกรของภาคตะวันออกก็อยู่ตรงบึงพระตรงนี้นี่เองนะครับ นะเขาจึงนิยมมาทำสุสาน นะครับกันเยอะนะครับ นะเพราะว่าทิวเขาตรงนั้น นะครับถ้ามองในภาพถ่ายดาวเทียมคุณจะเห็นเป็นทิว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 แย่ลงมาที่บึงน้ำพอดีเลยนะครับนะภูเขาทั้งลูกเนี่ยไหลกระแสลงมารวมตัวที่บึงน้ำนะครับตรงนั้นแหละมีจุดมังกรซ่อนอยู่นะครับ ถ้าใครรู้เอามาใช้ประโยชน์ก็ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองได้ นะครับ ถ้าหน้าเป็นน้ำแล้วรวยหลังเป็นภูเขาแล้วเจริญรุ่งเรืองชาวประมงรวยไปหมดแล้ว ถูกไหมครับ ภูเขาต้องดูเป็นภูเขารูปทรงสวยงามอันนี้ภูเขาเนี่ยเป็นตะปุ่มตะป่ำมีแต่โขดหินนะไม่มีความ เรียกว่าพลังไม่อุดมสมบูรณ์นะครับอยู่แล้วไม่เจริญรุ่งเรือง ถ้าเมืองไหนภูเขามีโดนระเบิดเยอะหรือมีแต่ภูเขาหินเยอะเต็มไปหมด ลูกหลานจะมีนิสัยใจร้อนเป็นนักเลง ไปสังเกตดูมือปืนเมืองเพชรเนี่ยนะครับ นะส่วนใหญ่เกิดอยู่ตรงใกล้ๆย่านภูเขาที่ เป็นภูเขาโดนระเบิดภูเขาหน้าแตกภูเขาหินปูนซะเยอะนะครับ นะ อ่าให้ดูสุดท้ายบ้านบิลเกต อ่ามหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก นะรวยขึ้นมาไม่ใช่เพราะฟลุกต้องเก่งด้วยและก็เฮงได้ฮวงจุ้ยสุดยอดมาเกื้อหนุนนะครับเพราะคนที่เก่งคอมพิวเตอร์กว่าบิลเกตในโลกนี้มีไหมครับ มีเยอะแยะ <laughs> ถูกไหมไม่อย่างนั้นโปรแกรมของบิลเกตจะโดนคนอื่น crack หรือ hack ได้ยังไงถูกไหมคนที่ crack เขาได้ก็แปลว่าเก่งกว่าเขาถูกไหมฝีมือเหนือระดับกว่านะครับแต่บิลเกตทำไมเจริญรุ่งเรืองนะบ้านของบิลเกตเนี่ย นะครับคือหลังนี้นะครับ ก็คือหลังเป็นภูเขาโดยภูเขาตรงนี้เนี่ย ได้ภูเขาจากทั้งทวีปเลยนะครับ ยื่นปีกยื่นหัวมาเป็นสิบหัวยื่นมาทางนี้นะครับมารวมศูนย์กันที่ที่บ้านของเขานั่นเองนะครับ โดยมีน้ำโอบล้อมเป็นวงเป็นวงเป็นโค้งโอบอีกทีหนึ่งนะครับน้ำไม่ใช่น้ำชั้นเดียวด้วยมีน้ำสองชั้นสามชั้นเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่นะครับรวมศูนย์กัน แล้วแต่ละชั้นมีรอยแตกที่เป็นช่องให้น้ำเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียว นะครับเห็นไหมครับส่งน้ำจากข้างนอกเข้าสู่ข้างในตลอดเวลานะครับแล้วบ้านเนี่ยพักอยู่บนหัวมังกรเลยนะครับ นะกระแสทั้งหมดเนี่ยมารวมเป็นหนึ่งเดียว นะนี่ให้ดูใกล้ๆดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยบ้านเขานะครับอยู่ย่านนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูภาพคร่าวๆเร็วๆก็แล้วกันนะครับองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยนะครับจะต้องทำน้ำพุนะครับส่งพลังมาเลี้ยงหน้าประตู นะครับเพราะน้ำ คือ ตัวเหนี่ยวนำกระแสพลังงาน ห่วงกับจุ้ยคือลมกับน้ำแต่ลมด้วยความที่แต่ละปีเนี่ยไอ้แต่ละฤดูทิศทางไม่ชัดเจนแน่นอนถ้าลมเข้าบ้านปีละแปดเดือนก็คือหาเงินได้ปีละแปดเดือน ถ้าลมเข้าบ้านปีละสามเดือนนะเป็นฤดูหนาวเนี่ยถ้าหน้าบ้านหันทิศเหนือหรือออกเฉียงเหนือลมเข้าบ้านแค่สามเดือนสี่เดือนต่อปีนะก็คือมีช่วงทำเงินแค่ สามสี่ เดือนนะครับแต่ถ้าเราออกแบบน้ำเป็นเราสามารถเหนี่ยวกระแสพลังของน้ำนะครับเข้าอาคารมีทิศทางการไหลจากด้านหน้าไหลเข้าด้านในนะครับเราก็จะทำให้มีพลังมาหล่อเลี้ยงสถานที่ตลอดทั้งปีเจริญรุ่งเรืองได้ นะอันนี้เป็นตัวอย่างของจริงที่ผมไปทำให้สหพัฒน์นะครับ นะเป็นบริษัทของสหพัฒน์สำนักงานใหญ่ที่ผลิต พวกเครื่องสำอางทั้งหลายนะครับ นะ อันนี้เราเรียกฮวงจุ้ยมังกรน้ำนะครับเหนี่ยวนำกระแสจากข้างนอกเข้าไปข้างใน นะ แล้วก็บิดประตูเล็กน้อยให้องศาที่ดีเจริญรุ่งเรืองในยุคนี้เลยนะรับประตูเนี่ยฮะเห็นไหมทิศทางของน้ำต้องออกแบบเป็นให้มันไหลลงมารวมกันที่ข้างด้านด้านหน้านั่นเองนะครับ อ่าหรือมิสทีนนะมิสทีนนี่ผมก็ไปทำให้นะครับนี่เป็นน้ำพุนะครับชี้จ่อประตูนะจ่อเข้าไปหาประตู นะอ่านี่ผู้บริหารมิสทีน นะส่วนสำหรับบ้านคนนะครับบ้านแต่ละหลังถ้าพื้นที่ไม่พออย่างเช่นอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่คอนโดไม่มีพื้นที่ทำน้ำพุข้างหน้านะครับ ท่านก็สามารถที่จะเอาน้ำพุหรือตู้ปลานะครับไปตั้งทางทิศเหนือหรือทิศตะวันออกนะครับจดไว้สองทิศนี้เท่านั้นนะครับเหนือหรือตะวันออกเท่านั้นนะครับที่จะกระตุ้นนำโชคขึ้นมาได้นะครับ โอเควันนี้ผมว่า เวลาหมดแล้วนะครับ ไม่ทราบว่ามีท่านไหนสนใจอยากจะถามอะไรสัก สองสามคำถามไหมครับ
มีไหมคะเชิญค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวเดินไปหาคุณพี่ทางด้านนี้ก่อน เมื่อสักครู่นี้ท่านอาจารย์ได้บอกแล้วว่าใครที่มีข้อสงสัยจะเปิดโอกาสให้สองสามคำถามด้วยกัน
อ่ายกมือไว้นะครับ
เป็นสุภาพบุรุษท่านนี้นะคะคุณพี่มีคำถามว่าอะไรคะ
แค่ขุดคลองลัดโพยังต้มยำกุ้ง ถ้าขุดคอคอดกะจะขนาดไหนครับ
ขุดคอคอดกะ
ค่ะจะมี
จะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นเสือเศรษฐกิจนะสิงคโปร์จะเจ๊งทันที
อืม
เพราะว่ากระแสรวมทั้งทั้งโลกของเอเชียเนี่ยนะครับไหลมาจากทิเบตหลังคาโลกทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ